ก็สวัสดีครับอยู่กับผมยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อ่ะ ไขข้อข้องใจกันนะครับผมวันนี้ก็ทำให้ถามพี่ พี่พี่ทำไมอัพท่าหนึ่งนำพี่ นะพี่ทำไมไม่อัพสองนำพี่ผมเห็นช่องอื่นเขาอัพสองนำนะพี่ คือ ถ้าสองอ่ะจะอธิบายเข้าใจนะครับผมส่วนมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่สำหรับพี่อ่ะ พี่อัพท่าหนึ่งนำเนี่ยคือเอาลด cooldown นะครับผมอ่ะเวลเวลที่หนึ่งอ่ะเราปาไปเนี่ยก็แปดวิแล้วนะครับผมคือนานอยู่นะ อ่ะลองลองเอาตอนอัพเกรดเต็มนะครับผม อ่ะ อัพเกรดเต็มปุ๊บ เมื่อกี้แปดวิเนาะถ้าเราปาอีกรอบนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกวินะครับผมอ่ะ ก็ลดลงมาได้สองวินะครับผม ส่วนส่วนถ้าใครอัพสองอ่ะเดี๋ยวรีแป๊บนึง อัพสองฟันทีหนึ่งก่อนอ่ะสองวินะครับผม เอ่อเราอัปเกรดขึ้นไปสิบห้าอ่ะเวลสิบห้านะครับผม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้อัพเลยเดี๋ยว อ่ะเวลสิบห้านะครับผมเมื่อกี้สองวิเนาะนี่ก็สองวิเหมือนกันนะครับผมเนี่ย นี่ก็สองวิเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าพี่อัพสองนำเนี่ยคือ damage มันแรงนะพี่ มันมันมันแทบไม่ต่างอยู่แล้วครับผม <laughs> จริงมันแทบมันแทบไม่ต่างนะครับผม damage จะต่างอยู่ตรงอ่าออกของการออกของนะครับผมเลเวลนี่ก็คือ ส่วนมากก็คือลด cooldown นะครับผม damage นี่อยู่ที่ของทั้งนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวดูกันเลยนะครับผมอ้าวออกมี patch ก่อนนู่นที่พี่ทำคอนเทนต์ออกเกาะสามชิ้นเนาะ มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ออกของก็ออกของโง่พี่ ออกของเนี่ยสามชิ้นเนี่ยเจาะเกาะสามชิ้นเนี่ยสามสีเนี่ย มันไม่ทับกันนะครับผมให้ให้เข้าใจกันใหม่นะครับผมมันไม่ทับกันเนาะอ่าโอเค เดี๋ยวออก spear ให้ดูเลยเนี่ยอ่ะ จะลำให้ดูนะครับผมปลดอมตะก่อนอ่ะ เนี่ย เนี่ย spear เลือดลดแค่นี้ใช่ไหม เอ่อ เปียร์ลดแค่นี้ลองลองเอามูลานะครับผม มูลากับโบเคนมานะครับผม อ่ะอัปเกรดเลือดให้เทรดก่อนอ่ะลำนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผมอ่ะมันทับกันไหมอ่ะดูเอานะครับผม โอเคเดี๋ยวเอา เอ ไอ วิ่งวิ่งมาก่อน <laughs> นะครับผม อ่ะ ก่อนนอนเดี๋ยวจะลงสักคลิปก็แล้วกันนะครับผมไขข้อข้องใจกันเนาะ อ่ะ ก่อนที่พี่จะออกของก่อนที่พี่จะบอกให้ออกตามอ่ะพี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าพี่ไม่รู้พี่รู้หมดแหละนะครับผมอ่าแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวอาจจะจะอธิบายการเอ่อออกเจาะเกาะนะครับผมจังหวะไหนนะครับผม ออกยังไงนะพี่จังหวะไหนควรออกยังไงพี่เอ่อเจาะเกาะสามชิ้นเนี่ยคือคำถามเนี่ยคือเยอะนะครับผมเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวจะตอบให้นะครับผม ก็ เนี่ยข้อดีของ spear นะครับผมแปดสิบพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลด cooldown ห้าร้อยพลังชีวิตนะครับผม มันเป็นการที่แบบว่ายังไงอะ ถ้าเราเจอตัว burst เยอะๆนะครับผมเช่นเรายืนเลนกับยีน่ากลางเขาเป็นเพนแล้วก็ป่าเขาเป็นควิกแน็กนะครับผม เราจะออก spear เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับผม แล้วก็ spear เนี่ยเป็นการลดเกราะนะครับผมไม่ใช่เจาะเกราะนะต้องเข้าใจให้ถูกด้วยนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันมันไม่ใช่การเจาะเกราะนะครับผมเป็นการลดเกราะ ผู้ต่อสู้นะครับผม อืม มันเป็นยังไงอะถ้าเราลดเกราะ แบบ เออเรากำลังตีกับแอมิลี่ชนเลนกับแอมิลี่เรากำลังตีกับแอมิลี่อยู่เนี่ยถ้าเพื่อนมาเพื่อนไม่มีเจาะเกราะใช่ใช่ไหมเพื่อนไม่มีเจาะเกราะไอตัวเนี้ยมันก็สามารถลดลดเกราะได้นะครับผมแบบว่ายังไงอะ ปกติถ้าเราออกชิ้นอื่นอะถ้าจะเป็นมูมูลาเนี่ยเราเจาะตัวไหนก็คือเจาะตัวนั้นนะครับผมแบบ เพื่อนไม่สามารถเจาะกับเราได้นะครับผมอ่า ส่วน ไอไอตัวเนี้ย มันลดเกราะแล้วครับผมแล้วก็เพื่อนก็สามารถ ก็เหมือนก็เหมือนเพื่อนออกเจาะเกราะเหมือนกันอ่ะเออเข้าใจไหม เราออกชิ้นเนี้ยเหมือนเพื่อนได้ด้วยนะครับผมประมาณนั้นอ่าแล้วก็ชิ้นที่สอง เป็นมูรามาสะข้อดีของเขาคือ เอ่อเจ็ดสิบห้าพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็สิบลด cooldown เนาะอันนี้มีลด cooldown ด้วยนะ อันนี้อันนี้ก็มีอันนี้สิบห้าลด cooldown นะครับผม เอ่อ skill ติดตัวเจาะเกราะสี่สิบนะครับผมคือมูราเนี่ยเขาไม่ลดเกราะเนาะไม่เหมือน spear นะ อ่ะมูรานี่คือคือถ้าเขาเจาะคือเขาเจาะเลยนะครับผมอ่าเปอร์เซ็นต์สี่ไอเจาะเกราะสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นยังไงพี่ เอ่อสมมติว่า แท้งเขามีเลือดเออเขามีเกราะหนึ่งพันใช่ไหม ไอตัวนี้ก็เจาะไปแล้วสี่ร้อยนะผมสี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือสี่ร้อยนะครับผมแทงก็จะเหลือเลือดหกร้อยเออเหลือเกราะหกร้อยเนาะ อ่าก็ประมาณนี้ข้อดีของเขานะครับผม ส่วนนี้ signature ของเราเลยทำไมพี่ชอบออกโวเคนจังเลยพี่อ่าถามกันมาเยอะจังเลยนะครับผม ทำไมพี่ไม่ชอบออกตัดเลือดก่อนนะพี่นะครับผมอ่ามาดูตัดตัดตัดเลือดกันนะครับผมตัดเลือดนี่ ร้อยพลังโจมตีคือโบโบเคนก็แซงไปสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม สิบลดลด cooldown อ่าเขามีลด cooldown ด้วยแล้วก็ร้อยแปดสิบเกราะนะครับผม อ่าเราดูของโบเคน ทำไมพี่ชอบบอกโบเคนนะครับผม ร้อยสิบพลังโจมตีนะครับผม skill ติดตัวเนี่ย เมื่อเราไม่ได้ต่อสู้นะครับผมเราจะวิ่งไปเติมไฟเนี่ยเขาจะเพิ่มความเร็วให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับผม อ่าแล้วก็ไอตัวเนี้ย มัน มันจะเพิ่มเจาะเกราะเป็นตามเลเวลอะนะครับผมอ่าเป็นเจาะเกราะตามเลเวลเนาะแล้วก็ เอาง่ายๆอ่ะ คือ เลเวลเยอะแล้วก็เจาะแรงนะครับผมแล้วก็เจาะตัวบางเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะเจาะค่อนค่อนข้างที่จะจบ damage ได้กว่าพวกมูรากับเอ่อ Spear of Longinus นะครับผมเพราะว่าไอตัวนี้พลังไอโจมตีมันเยอะ แล้วก็เจาะตัวบางเนี่ยเกราะไม่หนาในแป๊บแป๊บเดียวคือร่วงนะครับผม อ่าร่วงง่ายกว่าไอตัวนี้อ่ามูราแล้วก็ Spear นะครับผมอ่าโอเค หายงงนะนะครับผม Spear เนี่ยออกได้ตอนที่เขามีตัว burst เยอะๆนะครับผมส่วนมูมูมูราเนี่ยจะเป็นเรายืนชนเลนกับ fighter อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ป่าเขาก็เป็น fighter อย่างเงี้ยอ่าก็เป็น fighter สองแท้งหนึ่งออกมูราจะคุ้มกว่านะครับผมอ่าประมาณนั้น ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเราอาศัยไปเติมไฟนะครับผมแล้วก็ถามพี่พี่แมวชอบบูทมาเนี่ยถ้าบวกกันกับตัวนี้คือ combo นะครับผมวิ่งไปเติมไฟได้เร็วนะครับผมแล้วก็กลับมากันบ้านทัน กลับมากันเลนทันนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่า อันนี้อาศัยแบบเข้าไปแบบบางที carry โดนสองดอกก็ตายเลยนะนะครับผมอ่าประมาณกลางกลางเกมเนี่ยโดนสองดอกตายเลยนะครับผมถ้าเราไม่ไปแจกต้นเกมอะนะฟอเรนยังไงก็คือฟอเรนเหมือนเดิมนะครับผมอ่าก็ก็เล่นได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเออพี่เอ่อ ulti เนี่ย ถามเรื่อง ulti อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเราไม่ต้องไปโฟกัสตรงตรงไหนนะครับผมเรารู้อยู่แล้วว่ามันล้างสถานะเนาะตีขึ้นโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่หมายถึงว่าเรา ulti ปุ๊บเนี่ยเนี่ยเราติดสถานะแล้วคือ ตอนเนี้ยบนหัวเรามันจะขึ้นรูปอะไรนะ ขึ้นตัวหนังสือว่าไอ iron body หรือเปล่านะครับผมอ่าใครเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะขึ้นอย่างเงี้ยคือ ถ้าเรา ulti ใส่เทนเนี่ยเทนโดน damage จากของเรา ของเราสมมติว่า damage เราร้อยหนึ่งมันก็จะบวกไปประมาณอีกร้อยร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนี่ยความแรงของ ulti มันจะบวกขึ้นนะครับผมอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะเนี่ยแล้ว ulti patch นี้คืออยู่ได้นานนะครับผมถ้าเราลำแบบไม่หลุด combo เนาะหลุด combo เนี่ยอยู่ได้นานอยู่นะ แต่ก่อนคืออมตะเอยอะไรนะกัน damage แต่ก่อนใน patch ก่อนๆนู่นกัน damage หกสิบใช่ไหมก็กันได้แค่ห้าวินะครับผมเนี่ยแต่อ่า ulti patch นี้คือถ้าเราลำนะครับผมดูนะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าคือหมดแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลองลำใหม่ดูนะครับผม เนี่ย เห็น stack บนหัวไหมที่มันขึ้นเอ่ออ่ะเนี่ยโอ้ลืมปรับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงพี่ขอโทษ <laughs> เหมือนโม้ไงโม้ยาวไงเดี๋ยวรอเทรนมานะครับผมแป๊บนึงปรับ เอ ไอ ให้เทรนมาก่อนเทรนงอนเอานะครับผม อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม patch นี้คือ ยิ่งเราลำได้นานเนี่ย ยิ่งเขาขึ้นรูปเอ่อสัญลักษณ์เป็น Iron Body นี่คือเราไม่ติดสถานะนะครับผม ยิ่งเราลำได้นานเนี่ย ulti เราก็ยิ่งอยู่ได้นานนะครับผมดูนะ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมรูปคล้ายๆ stamina น่ะอยู่อยู่บนหลอดเลือดอ่ะเห็นปะ เห็นไหมมันไม่หมดนะครับผมเนี่ยมันยังไม่หมดนะรำได้เรื่อยๆนะครับผมเนี่ย คือตอนนี้เราล้างสถานะอยู่นะครับผมเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะหมด stamina ข้างล่างเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือหมดแล้วนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดจบละคือ combo combo patch นี้มัน ได้ประมาณเจ็ด combo นะครับผมสูงสุดผมลองดูแล้วนะ ก็ประมาณเจ็ด combo เนาะ อ่ะ ต่อไปล่ะพี่ทำไมพี่ปาดอกพี่ปาไงให้แม่นครับ <coughs> บางเกมพี่บางบางวันก็เว้าเว้าก็เว้าทั้งเกมอ่ะโดนเขาด่าทั้งเกมอ่ะ นะ <laughs> ครับผมก็ถามพี่เอ้ยพี่บอกพี่จะรำเก่งพี่ฝึกใช่ไหมฝึกครับผมนะ ถ้าไม่ฝึกยังไงก็ไม่เก่งไอ้ตัวเนี้ยคือเอาง่ายๆมันเล่นยากที่สุดใน อาร์ วี ก็แหละนะไอมีไอตัวนี้กับเอนโซนะครับผมที่เล่นยากๆหน่อยเนาะ สำหรับพี่นะคนอื่นพี่ไม่รู้นะไอตัวนี้พี่ว่าเล่นยากสุดแล้วนะครับผม เนี่ย ยากไหมดูเอา ดูนะครับผมเนี่ย เทนมาดิเทนลูกเออมาตามกูมาเออ มาอีกตามมา เนี่ย ถ้าหนึ่งหนึ่งใครมีกลืนหน่อยนะครับผมเขาจะเขาจะเดินเนี่ยติดกำแพงนะครับผมติดเขาเดินติดกำแพงทำไมพี่ บอลปาดอกไปปุ๊บเนี่ยเนี่ยดอกมันอยู่เงี้ยใครจะรำได้อะ มันรำได้นะครับผมแต่ไม่ครบ combo มันรำยากนะครับผมเนี่ยดอกตกเงี้ย เนี่ย จบแล้วเนี่ยรำได้แค่นี้จบแล้วนะครับผมเนี่ย เนี่ย แค่เนี้ย มันจะตายได้ไงอะนะครับผม อ่ามันเป็นตัวที่เล่นยากนะครับผมอ่าแล้วเดี๋ยวปรับไป เอ ไอ มา อ่า ถ้าไปยืนอยู่ใกล้เนี่ยปาดอกกันปุ๊บเนี่ย ถ้าไม่มี passive นะจบเลยนะครับผม เนี่ยมันเก็บดอกยากนะครับผม ถ้าปาไกลเกินเนี่ยกว่าจะเข้าไปเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ เอ ไอ เนี่ยเขาวิ่งหนีนะครับผมบางทีก็ไม่ทันเนาะ ถ้าปาใกล้ก็ไม่ดี อ่านะครับผม ถ้าปาไกลก็ไม่ดีตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่เล่นยากหน่อยนะ อ่ามานี่ มายืนอยู่นี่โอ้ยยืนติดคือลูกมา ส่วนเอ่อ การ ulti พี่จะสอนการดึงประสิทธิภาพของฟอเรนออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม อ่าบางคนเข้า ulti ปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเขาอย่างนี้เลยนะครับผมเขาเก็บดอกอย่างนี้เลยนะครับผมถ้าเรามี passive นะครับผมเราจะทำเหมือนลำสี่ดอกนะครับผม อ่าพอจะเห็นภาพไหม เราเราก็ ulti เข้าไปปุ๊บแล้วก็กด passive กับท่าสองก่อนนะครับผมเนี่ยดูนะทำช้าๆให้ดูนะครับผม ปุ๊บ passive ท่าสองแล้วก็กลับมานะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมบางคนก็ บางคนก็ ulti เก็บดอกหลังเลยเนี่ยเก็บทื่อๆเลยนะครับผมเนี่ย เนี่ยบางทีก็อย่างนี้เลยนะครับผม บางทีบางทีก็อย่างนี้เลยนะครับผมบางทีก็อย่างนี้เลย นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม อ่า ส่วนถ้าเรามี passive อยู่แล้ว เราอยากรีด damage ฟอเรนอีกนิดนึงนะครับผมเนี่ยเราก็ทำเหมือนพี่เลยก็ได้นะครับผมเนี่ย ulti เข้าไปนะครับผม ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับผมจะเป็นเหมือนลำสี่ดอกนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะ การ เรียกประสิทธิภาพของฟอเรนออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม มีอะไรอีกบ้างไม่มีนะมั้งก็ patch ใหม่ก็จะปรับให้ท่าสองไม่มีงัดอ่ะ อืม ตายบอกเลยมันมันก็เล่นได้นะผมก็เล่นได้เหมือนเดิมแหละแต่ว่าการที่เราจะงัดแล้วก็ปาดอกเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเหมือนเนี่ยมัน patch ปัจจุบันเนี่ยปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็ปาเนี่ย ทำยากนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีงัดแล้วนะครับผม จะเป็น slow แทนนะครับผมแต่ก็ทำให้ศัตรูวิ่งหนีเรายากก็ ก็คิดว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับผมแต่ต้องฝึกฝึกหน่อยนะครับผมฝึกหน่อยเนาะเพราะว่า patch นี้มาเราก็ต้องแบบ เราก็ปรับตัวกับมันได้แล้วเนาะผมฟอเรน patch patch เนี่ย เอ่อ แป๊บเดียวก็ปรับอีกแล้วไม่รู้มันเป็นที่อะไรนักหนากับฟอเรนนะครับผมมึงลบตัวละครออกไปจากเกมเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวก็ buff เดี๋ยวก็ nerf เดี๋ยวก็ buff เดี๋ยวก็ nerf เนี่ย nerf ก็ nerf เหี้ยเกินนะครับผม ให้มึงเหลือกัน damage สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอนะเกมนะครับผมนี่มึงเอาออกหมดเลยนะครับผม ดียังปานีนะครับผมล้างสถานะเนาะถ้าเอาออกแล้วไม่ล้างสถานะเนี่ยจบนะครับผมยังไงก็เล่นไม่ได้นะครับผมฟอเรนไม่ใช่ว่าตัวฆ่าไม่ตายนะครับผมโดนตัว burst ไปสองตัวก็ตายแล้วนะครับผมบางที ยีน่าเนี่ย เขาดักในพุ่มเนี่ยบางทีเขา burst ไปก็ตายเลยนะครับผมไม่ใช่ตัวเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยนะครับผมกับจังหวะและเหลี่ยมนะครับผมอ่าจังหวะและมุมเนาะ ที่มันถึกเนี่ย ที่มันเวลาเราลำเฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึกจังพี่ยังไงของนำแล้วก็จังหวะที่เขาเข้ามา burst เราอย่างเงี้ยฟอเรนได้เปรียบมันจะได้เปรียบตรงโยกนะครับผมโยกเนี่ยอ่าเขาจะเอ่อเขาจะ skill ไม่ค่อยโดนเรานะครับผมสมมุติว่า เอาเงี้ยลำเทียนอยู่เงี้ยใช่ไหมเราเวเลสจะมาเกี่ยวเราเงี้ยบางทีเขาก็เกี่ยวไม่โดนนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บเราก็ลำมันเหมือนหลบไปในตัวนะครับผมเนี่ย เนี่ยมันต้องมันเป็นตัวปฏิหารนะผมเป็นตัวที่ วัดดวงอยู่ดูนะครับผมบางทีคลิกคลิกแหนกมาบางทีก็กระทืบผิดนะครับผมบางทีเซฟิตมาเซฟิตก็พื้นแตกนะครับผมมันเป็นตัวที่หลบได้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยโยกเอานะครับผม อ่าถ้าโยกถูกจังหวะเราก็เหมือนเราถึกขึ้นนะครับผม อ่า ขอให้ patch หน้า ยังไงดี ยังไงอ่ะอยากจะถามทุกคนเหมือนกัน buff เดี๋ยวก็ buff เดี๋ยวก็ nerf เนี่ย จริงๆความรู้สึก main ฟอเรนเหมือนเราเราเนี่ยเรารู้เรารู้สึกยังไงกัน พี่รู้สึกว่าทำไมมันต้องให้แบบว่า เราเปลี่ยนอารมณ์ในการเล่นอะสมมติว่าเรากำลังแบบเนี่ยไอตอนตอนเนี้ยที่มันล้างสถานะเนี่ย คือตอนนี้เราโอเคแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนแนวเล่นใหม่ slow เก้าสิบเหมือนเอ่อ เหมือนเหมือนเหมือนลอเลี้ยวตอนมาใหม่ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องเปลี่ยนการเล่นใหม่อีกประมาณ นิดนึงนะครับผมถึงจะเล่นได้เนาะฝึกสักประมาณ สองสาม วันก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับผม ก็โอเคครับก่อนนอนเนาะบ่นเล็กน้อยนะครับผมก็สำหรับใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝันดีครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บรักนะทุกคน